สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ มีช็อปเบรกด้วย สัญญาคอนกรีตครับ เรามาชม นี่ครับ6ล้อพ่วงครับ Isuzu FRR 210 Max Torque ครับ โอ้โหช้างร้อง แล้วก็ Hino Dominator 210 ลากพ่วงทั้งคู่เลยนะครับ นี่ครับหล่อๆทั้งคู่เลย เดี๋ยวมาชม6ล้อพ่วงสวยๆนะครับ ทีเด็ดเมืองคอนนะครับลงหินลงทรายกัน รถเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยครับ นี่แพลนปูนท่าทราย แพลนปูนสัญญาคอนกรีต มาแล้วมาแล้ว อันนี้ตัวลูกก็ยังใช้ยางขอบ 10.5 อยู่ครับเป็นยางไซส์เดิมอยู่ แต่ว่า ลำ210นี่ไม่ใช่ขอบ 17 แล้วครับเป็นขอบ 19.5 ทั้งลำเลย เดี๋ยว อีซูน่าจะลงก่อนทุกคน โอ้โหยังหล่อครับ มาดหล่อมากลำนี้นะ โอ้โห ช้างร้องช้างร้อง ตัวลูกเป็นเบรกแห้งนะครับ แม่เบรกทิฟฟี่ลูกเบรกแห้ง อันนี้เอาหินมาชัวร์ เดี๋ยวต้องปลดล็อกฝาท้ายก่อนนี่ครับ เคาะยางครับว่ายางเส้นไหนรั่วหรือเปล่า ลมยางปกติไหมครับนี่ครับเวลาเคาะนี่จะรู้เลยว่า เสียงยางเนี่ยมันจะไม่เท่ากันถ้าเกิดว่า มันรั่วนะครับ นี่ครับทุกรอบเลยครับ คนขับเข้าให้นอนจริง มีการเรียกรอบตอนเทด้วยแสดงว่าดัมตัวลูกค่อนข้างจะหนักอยู่ ดังดีจริงๆครับ เสียงเบรกตัวลูกนี่ ของ210เรียบร้อยครับ ตัวลูกเทเสร็จเรียบร้อยสำหรับลำของ FRR 210เดี๋ยวฮีโน่เข้าต่อหรือเปล่า เสียงเบรกดังแรงดีจริงครับ ตัวลูกของ210แล้วลำนี้จัดทรง สวยมากครับทั้งแม่แล้วก็ลูกเลย นี่ครับตัวแม่กระบะยาว4เมตรครับ แล้วก็ตัวลูกเนี่ย กระบะยาว5เมตร8มาครับฮีโน่ต่อเลย นี่ครับ ทรงอย่างหล่อเลย พี่ดูของเรา วิชรัตการก่อสร้าง สัญญาคอนกรีต โอ้โห แสดงว่าเอาหินมาทั้งคู่เลยเนี่ย หินแผ่นนะครับหินผสมปูน มองก็โหลดอยู่แมคโคร ยกได้ครับ มาดูตอนยกกัน FRR 210นี่ครับตัดลูกแล้วครับ ทีนี้ก็เทตัวแม่ อ๋อเวียนใช่ไหม เวียนออกนอก แล้วก็ไปเข้าประตูโน้นครับ FRR 210โหนี่ ชอบขาจับตัวนี้มากเลย เนี่ย สวย เนี่ยบอกเลยว่าคันอีซูนี่ได้ทรงมากครับ เนี่ย ลำนี้ก็สวยจริงทุกคน มันดูหล่อมันดูสมส่วนมาก ดูดิ โอ้โห ทรงมันได้จริงๆอ่ะ แผนที่นี่เหมือนเขาจะใช้แมคโคร ตักหินตักทรายเข้า ตัว เรียกว่าอะไรนะมันต้องตักผ่านตัวโม่ก่อนใช่ไหมรู้สึกว่ามันจะมีที่ปั่นก่อนใช่ไหมที่ mix ปูน mix หิน mix ทรายรวมกันนะครับอันนี้เหมือนว่าใช้แมคโครตักบางที่ก็ใช้วิธีการเอาพวกรถตักนะครับรถตักตัวยางอะ ตักใส่แทนประมาณนั้น เนี่ยโหนี้บอกเลยว่าพวกทรายพวกหินเขานี่เยอะมากเลยนะอย่างทรายนี่กองใหญ่จริงครับกองใหญ่มากเลย นี่ครับรถปั๊มคอนกรีตครับ สำหรับปั๊มปูนนะครับไม่ว่าจะ ขึ้นตึกนะครับหรือว่าอะไรสิ่งก่อสร้างสูงๆอะเนี่ยครับ เนี่ยคือสบายมากโดยสามารถเอา คอนกรีตขึ้นได้โดยไม่ต้องใช้รถเครนหิ้วขึ้นนะครับเนี่ยก็คือปล่อยใส่ตรงนี้เลยครับแล้วก็ เนี่ยปั๊มไปตามท่อเนี่ยขึ้นสู่ด้านบน รู้สึกว่าทางกรุงเทพก็ใช้กันเยอะเนาะ นะครับ โดนก็ฮิตาชิ200ครับ มาครับต่อเลยครับหลังจากที่ นี่ครับ แบ็คโฮครับ ดึงหินขึ้นกองแล้ว ทีนี้ก็เทตัวเดียว โดมิเนเตอร์210ครับ แม่หล่อพอกันเลย นี่ครับ สังเกตฟังเสียงดู 210 เขาเป็นโบใบพันนะครับ นี่ขนาดเดินท่อตรงนะ เสียงเขานี่นึกว่า 175 ใส่หม้อพักอะ เสียงเงียบๆนุ่มเลยครับโบใบพัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโครง กลึงโครงเบอร์นี่โครงรอนี่โอ้โห เสียงเสียงนี่ลั่นเลยครับ JO5E เนี่ย ขนาดเดินท่อตรงเสียงยังเงียบครับผม โบแปรผัน โอเคครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หกล้อพ่วงครับ เทหิน ที่ แพลนของสัญญาคอนกรีตครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นี่คือหกล้อพ่วงสวยๆ เมืองคอนครับผม บอกเลยว่าที่เมืองคอนนี่ ก็มีของดีเหมือนกันนี่นะฮะบ้านสัญญาคอนกรีตอีกบ้านหนึ่ง นะครับโอเคทุกคนประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ